ครับ สวัสดีครับ คลิปที่แล้วนะครับ ผมได้อธิบายภาพรวมนะครับของแบบประกันทรัพย์ทวี สี่เจ็ดศูนย์ นะครับ มาคลิปนี้นะครับจะอธิบายแบบประกันอย่างละเอียดนะครับ ให้เห็นอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากเราเห็นภาพรวมแล้วนะครับ คุณเข้าใจแล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะเอามาแมทช์กับตัวของแบบประกันอีกทีหนึ่งว่าอธิบายยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับ ตัวเลขมันจะมีหลายอันมากนะครับ อาจจะถ้าดูตั้งแต่แรกเนี่ยอธิบายอันนี้เลยเนี่ยมันมันจะเข้าใจยากนะครับผมอ่ะมาแรกก่อนเลยนะครับ ที่ผมบอกไว้ว่า ยี่สิบเอ็ด ปีหลังนะครับ ได้เงินปีละ หนึ่งแสน บาทนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันนะครับ ให้ดูนะครับ ตัวอักษรสีแดงนะครับ ที่เป็นลูกศรนะครับ ตั้งแต่ปีที่ ยี่สิบสอง ครับ จนถึงปีที่ สี่สิบสอง ครับ ได้ปีละ หนึ่งแสน บาทนะครับ อ่า อันนี้ผมก็ทำเครื่องหมายไว้แล้วนะครับ จะได้ดูง่ายๆนะครับ จะเขียนว่าเงินคืน สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็คือ หนึ่งแสน บาทนะครับ ปีที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึงปีที่ สี่สิบสอง นะครับ ยี่สิบเอ็ด ปีก็คือเป็นจำนวนเงิน สอง สองล้านหนึ่งแสน บาทนะครับ อ่า เรามาดูส่วนที่ออมกันบ้างนะครับ ตัวอย่างอันนี้นะครับ ก็คือลูกค้าอายุ สามสิบเก้า นะครับ ออม ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ บวกไป ยี่สิบเอ็ด ปีก็คือถึงอายุ หกสิบ ครับ ออมปีละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท สังเกตนะครับ อันนี้จะตัวเลขที่ออมเนี่ยมันจะมากกว่าที่ผมอธิบายไปนะครับ แต่เดี๋ยวมันจะมีเงินคืนมาด้วย เดี๋ยวดูต่อไปแล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือเคลียร์ เคลียร์แล้วนะครับ ส่งเท่าไหร่คืนเท่านั้น ส่ง ยี่สิบเอ็ด ส่งปีละแสนก็คืนปีละแสนเหมือนกันนะครับผม อ่า ต่อมาครับ ตอนครบสัญญานะครับ ดูครับ ปีที่ สี่สิบสอง ครับ ที่บอกว่าทดไว้ในใจนะครับ สองล้าน แต่ตัวนี้เขียนว่า สองล้านหนึ่ง เพราะว่าบวกกับเงินเงินคืนระหว่างทางอีก หนึ่งแสน บาทนะครับ อ่ะ เรามาดูตรงนี้ครับ อ่า เห็นนะครับ สีเหลืองครับที่วงอยู่ครับ ก็คือ สองล้านบาทในปีที่เงินครบสัญญาครับ สี่สิบสอง ครับ อ่า ตัวที่เพิ่มมาครับ ที่ผมอาจจะไม่ค่อยได้เน้นนะครับ คือตัวนี้ครับ ทุก สาม ปีครับ มีเงินคืนปีละ ห้าหมื่น บาทครับ ก็คือตั้งแต่ปีที่สาม สมมติเราอายุ สามสิบเก้า ใช่ไหมครับ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง อ่า สี่สิบสอง ก็คืน สาม ห้าหมื่น ห้าหมื่น บาทนะครับ แล้วก็ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า ก็คืนอีก ห้าหมื่น บาทนะครับผม ทุก สาม ปีคืน ห้าหมื่น บาทนะครับ จนถึงปีที่ สิบเอ็ด นะครับ ทั้งหมดนะครับ ดูเส้นประนะครับ สีชมพูนะครับ เจ็ด ครั้งนะครับ ห้าหมื่น คูณ เจ็ด ครั้ง เจ็ด ห้า สามสิบห้า ครับ สามแสนห้า ครับ แล้วนอกจากนั้นปีที่ ยี่สิบสอง ยังมีแถมด้วยนะครับ อีก สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ดูที่ไทม์ไลน์ปีที่ ยี่สิบสอง เส้นปะสีฟ้านะครับผม อ่า คืนยุบยับเลยนะครับผม อ่ะ เรามาสรุปดูแล้วกันนะครับ ถ้ารวมหมดแล้วนะครับ เส้นปะสีชมพู เส้นปะสีฟ้า เส้นขีดสีแดง แล้วก็เส้นสีเหลือง ทั้งหมด สี่ล้านเจ็ดแสน บาทนะครับ ครับผม นี่คือทั้งโครงการนะครับ เราลงไปนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท คูณ ยี่สิบเอ็ด ครั้งนะครับผม ก็ประมาณ สองล้าน สองล้านสอง สองล้านสาม นะครับ อันนี้แล้วแต่อายุนะครับ คุณลองไปคำนวณดูแล้วกันนะครับ นี่คือผลประโยชน์ทั้งหมดของแบบประกันนะครับ ทั้งหมดที่ผมพูดก็คือ ก็คือเป็นแบบการันตีนะครับ สัญญาว่าได้ตามนี้เลยนะครับผม อ่า เดี๋ยวนิดนึงครับ ลืมบอกไปครับ ก็คือเรื่องของทุนประกันชีวิต อันนี้คุ้มครองที่เริ่มต้นที่ หนึ่งล้านบาทนะครับ เขาเขียนว่าจะเพิ่มขึ้นทุกปี ปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าสมมุตินะครับ เราส่งไปแล้วปีละ ก็คือเราส่งปีปีละแสนถูกไหมครับ สมมุติปีที่สิบ เสียชีวิตนะครับผม หนึ่งล้านนะครับ ปีที่สิบเสียชีวิตจะไม่ได้ หนึ่งล้าน จะได้เป็น หนึ่งล้านบวกกับ ห้าเปอร์เซ็นต์ อีก สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ คูณ สิบ ปี ก็คืออีก ห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับกรณีเสียชีวิตแล้วก็รับไปแล้วปีละ ห้าหมื่น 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 ทุกปีด้วยนะครับผมอันนี้ลองไปบวกดูแล้วกันนะครับอันนี้ผมเอ่อไม่ขอเน้นเรื่องของเสียชีวิตนะครับเพราะว่าอันนี้เราวางแผนเรื่องของการเกษียณนะครับผมเน้นว่าเราได้ระยะยาวดีกว่านะครับผมแล้วก็ถ้าเลิกสัญญาระหว่างทางนะครับผมอันนี้ก็ยังกำไรอยู่นะครับปีวุฒิรับไปแล้วเอ่อรับไปแล้วปีที่สามสิบอยากยกเลิกละอ่ะเราค่อยเราค่อยมาดูตารางกันหรือถามพี่เลี้ยงหรือถามทางตัวแทนอีกทีนึงก็ได้นะครับแต่ผมบอกไว้เลยครับไม่ได้ขาดทุนครับกำไรครับผม อ่ะคลิปนี้ขอขอเพียงเท่านี้นะครับมีอะไรก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผมแนะนำนะครับแบบนี้คือแบบการันตีแล้วก็คนอายุน้อยๆเนี่ยส่วนใหญ่จะโอเคเพราะว่าแบบที่บอกครับก็คือดูแล้วมันเห็นภาพเห็นภาพรวมแล้วก็เข้าใจง่ายนะครับทำคู่กับสุขภาพก็ได้ระยะยาวด้วยลดหย่อนภาษี หนึ่งแสน บาทนะครับขอบคุณนะครับขอให้ทุกคนเก็บเงินสำเร็จนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ